พิกัดใหม่ขาหมูบุฟเฟ่ใครไหวตามมาเลยริมถนนพระราม 3เยื้องธนาคารกรุงศรีมีร้านขาหมูซิ่งบุฟเฟ่พ่อค้าสู้ชีวิตสับเสิร์ฟแหลกวันนี้มาตั้งแต่ยังไม่ตั้งร้านเลย แต่ลูกค้ามารอคิวกินแล้วนะ ขาหมูใหญ่ๆไส้พะโล้คากิก็มีเนาะพริกกระเทียมมีพร้อมไปกันเลย อันดับแรกบริการตนเอง ตักข้าวที่ไซส์คาขาซิ่ง จากนั้นรอให้พ่อค้าสับหมูเสิร์ฟให้ อยากได้ส่วนไหนบอกเขาได้เลย น้ำราดอยากให้ชุ่มเป็นข้าวต้มเขาก็ราดให้ได้นะ พริกน้ำส้มอยากได้ซาบซ่านขนาดไหนก็ราดเอา จากนั้นมาจับจองเต็นท์ผ้าใบสไตล์ไซเวย์ขาหมูซิ่งต้องเจอขาโซยเนื้อขาหมูออกสไตล์แห้ง น้ำเด่นเค็มมันหวานปลาย ไม่หวือหวา กินง่าย หมดแล้วเหมือนเลียจาน กินแค่นี้ไม่พอ ไม่เหมาะสมไปบุฟเฟ่พ่อหนุ่มครับขอคากิหน่อยครับ จัดไปได้แพ้เติมน้ำด้วยนะครับ สู้เขาทาเคชิ และจานนี้เป็นคากิล้วน ให้มาเล็บใหญ่ๆ เอ็นเป็นเอ็นหนืดหนืดกรุบกรุบผมก็จำไม่ได้ว่าตอนอัดคลิปพูดว่าอะไร แต่บอกเลยว่าต้องลอง ร้านนี้เหมือนขายเอามัน คนมากิน 10-20 จาน พ่อค้าก็ใจสู้ขายให้ จะนั่งกินที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านก็ได้นะ ร้านชื่อขาหมูซิ่งบุฟเฟ่อิ่มละ 65 บาท ของแท้เจ้าของร้านต้องนั่งยองๆ
เป็นร้านขาหมูซิ่งครับ ขายมา 3 ปีได้แล้วครับ ก็ขายวันหนึ่งอยู่ประมาณ 10 ถึง 11 12 13 ขาแล้วแต่วันครับ เราลงมากลงน้อย หยุดวันจันทร์วันเดียวครับ ขายวันอังคารถึงวันอาทิตย์ครับเช็คได้ที่ Facebook หรือว่าเพจก็ได้ครับ เพจเป็นขาหมูซิ่ง ถ้าเป็น Facebook จะเขียนว่าการยานนาวาครับ ก็ฝากมาอุดหนุนร้านกันด้วยนะครับ ขาหมูซิ่งของดีพระราม 3 ครับ แวะมาอุดหนุนกันได้ครับ อร่อยจริงครับ อิ่มแน่นอน